สวัสดีทุกคนนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะไป เขาเขียวกันเราจะไปดูหมูเด้งกันนะฮะ เรา ขอเดินทางกันก่อนแป๊บหนึ่งนะ อ้าวโอเค เดี๋ยว เราใกล้จะถึงแล้วแต่ตอนนี้เราต้องแวะกินข้าวก่อน เราใกล้ถึงเขาเขียวแล้ว สุดท้ายครับ ไม่พ้น วัยรุ่นเซเว่น แต่ เหมียวเหมียว เราจะมา เออ เอ๊โคตรได้ ฟิล
ครับที่จอดตรงนี้เลยครับ
ลูกค้าระวังมอเตอร์ไซค์นะคะ เป็นสแกนจ่ายหรือเงินสดคะ
เงินสดครับ
เงินสด440 บาทค่ะ1,060 บาทค่ะ ขอบคุณนะคะ
ค่ะ เยอะหน่อย Yes ทีนี้เราก็ถึงแล้ว เราจะได้ไปเจอน้องเด้งๆ <laughs> แต่จริงๆจุดประสงค์ของเราวันนี้เรามาดูน้องเพนกวิน นะ พร้อม ไป เห็นหรือเปล่า
ไม่เห็น
สรุปก็ ไม่มีอะไรหมูเด้งหลับอยู่ตอนนี้หมูเด้งยังนอนอยู่ นอนนอนนอน นอนไม่พอแล้วนอนมุดรูด้วยนะ
จมหมูเด้งจม
สรุปคือเราไม่เห็น หมูเด้งเราจะเห็นหมูเด้งจากในรูปอย่างเดียว
อืม
อ่ะแล้วก่อนนั้นตอนนี้เราไปดูอะไรต่อดี ก่อนเราจะไปเช่ารถกอล์ฟเราต้องไปหากะปิก่อน สักครั้งเล่นกับกะปิสักครั้งหนึ่ง ถึงกับช่องกะปิแล้ว
นี่เราก็เจอน้องกะปิ
สรุปคือเราก็ไม่ได้อะไรเราก็มาดูกะปิเล่นๆดูเพลินๆได้อยู่ ย้อนวัยเด็ก
นี่
ถึงแล้วสวนละมัง
อืมสวนละมัง
สวนละมัง ใช่สวนปะ
แล้วสรุปมันสวนไหม
สวนละมัง ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันสวนละมัง สวนนี้ไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่ครับสวนละมัง มาเอาตังค์ขึ้นรถ ไปเล่นกับน้องๆดีกว่า กล้องก็เต็มไปหมด ได้เวลาที่เราจะให้อาหารละมัง ไม่มีตัวไหนคิวว่างให้เราเลย เอาไปซะแล้ว
คิวเต็มเฮ้ยนี่มาแล้ว
เอา ครับเชิญครับเอาอันนี้
สนใจเหรอ สนใจเหรอละมัง
เอา กินละมัง ค่อยๆกินลูก อร่อยละมั้ง โอ้ยมันไม่เอาอันน้อยด้วย โอเคโอเคได้ อ๋อ มันกระชากไปเลยอ่ะ
มันหิวแล้วมั้ง
มันดึง เอาป่ะนาย
บอกดม
มันเลือกกินด้วยเว้ย โอเคโอเค
บอกไปดีกว่ากินทั้งวัน
ค่อนข้างตื่นเอาจริงๆค่อนข้างตื่น นี่บอกไม่เอาแล้ว มันกลืนหรอกูกลืนเมื่อกี้กูกลืนเนี่ยกูกลืนจนกูไม่รู้จะกลืนยังไงละ กู อย่าบังคับกูไปมากกว่านี้เลย เห็นสภาพมันกลืนแล้วแบบ กูขอนิดนึงก็ได้ให้มันกินนิดนึงก็ได้ กินให้มันนิดนึงก็ได้ นั่งได้ทั้งวันเขาว่าเท่าไหร่
35 บาท
โอเคพอดี เดี๋ยวงั้นแปะให้ด้วย
เอาไง
อย่างนี้แหละทางไหนก็ได้ นี่เราได้ เที่ยวรถรางกันนี้
ครับด้านซ้ายมือ ละมั่งเพศผู้ที่มีเขาแยกไว้โซนด้านซ้ายมือ
คิดดู นี่ จะเที่ยงครึ่งแล้ว อีก 25 นาที ช้างว่ายน้ำ ช้างว่ายน้ำช้างว่ายน้ำ ช้างอยู่ไหน ตอนนี้เราอยู่นี่ เราอยู่ฮิปโปโปตอนนี้ ช้าง อยู่ไหนวะ อ้าวช้างหายอ๋อช้างอยู่นี่ อ๋อเขาจะ
น่าต้องวนรอบมึง
มันวน ช้างว่ายน้ำ
ขวามือครับจะมีนกแก้วมาคอ ซ้ายจะเป็นจุดที่สิงโตขาวอยู่ถัดมาจะมีม้าลาย แรดขาวสองนออยู่ด้านขวา
ถึงแล้วสถานีคอกช้างและเราก็จะไปดูช้างว่ายน้ำ
ไป
ว่ายละมั้ง ไปดูช้างดำน้ำ
ตอนนี้ยังไม่ถึงเวลา ช้างเล่นน้ำ
ไปดูช้างเล่นน้ำเลยวะอยู่ข้างล่าง คนมาดูช้างว่ายน้ำ ทุกคนมาดูช้างว่ายน้ำ ถ้าเราไปดูข้างบนก็ได้ข้างล่างมันแน่นมากเลย
เดี๋ยวพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวจะมาทักทายนักท่องเที่ยวในมุมมองบนนะคะ ที่ริมสระน้ำค่ะ
เฮ้ยช้าง
ขอประทานอภัยสำหรับนักท่องเที่ยวในมุมมองบน นักท่องเที่ยวจะไม่ยืนบนเก้าอี้นะคะ ซึ่งการรับชมในมุมมอง
พูดกันตามตรงเลยคือมองไม่เห็นนะครับคนเยอะมากเสาร์อาทิตย์เราไม่ค่อยอยากไปแออัดเท่าไหร่เพราะฉะนั้นเราก็จะเห็น น้องช้างที่ไม่ได้ว่ายน้ำนะฮะไม่ได้ดูช้างดำน้ำเราก็จะ ได้ดูช้าง ก็ดีแต่
มา
สวนสัตว์เขาเขียวก็จะทำให้เราไม่อดตายเพราะมีเซเว่นนะครับ แหล่งรวมทรัพยากรของเรา
วะพักหาอะไรกิน
พักก่อนเดี๋ยว
เฮ้ยตรงนู้นมีศูนย์อาหาร
แต่เซเว่นอยู่แค่นี้นะ
เออไปเซเว่นกันได้ปะ
แล้วแต่อยากเอาไปไหนไปก็นำเลยรู้ หยอดเหรียญหันษาไหนดูซิ ใช่ป่าวะ ไปแล้ว เมียว
อุ้ย
เฮ้ย เท่โคตร ในราคา55 บาทสำหรับเบอร์เกอร์เขาใหญ่ เอ้ยเขาเขียวดิ เบอร์เกอร์สวนสัตว์เขาเขียว55 บาทไม่แย่นะราคาก็ไม่ได้แพงมาก ส่วนตัวมองว่า ถุงละ55ไม่ค่อยแพงเท่าไหร่ อยู่ในราคาที่แบบรับได้ไม่ได้น่าเกลียดแล้วก็เบอร์เกอร์ก็ ชิ้นก็ให้มาเยอะอยู่นะ55 บาทคือว่าโอเคเลย ค่าเข้า ค่าเข้าก็ไม่แพงมากค่าเข้าค่าอะไรไม่แพงค่ารถทัวร์สำหรับโซนหนึ่งก็35 บาทก็โอเคเลยนะประทับใจแต่น่าแบบ น่ามาซ้ำจริงๆ อืม อร่อย อร่อยดีแล้วไก่กรอบเลยเนี่ย ไก่กรอบไก่แน่น นักเก็ตชิ้นใหญ่ๆกับซอสมะเขือเทศ อืม อืม เนี่ย ไม่เลี่ยน ของโคตรดี มาครับโซนสัตว์เลื้อยคลานของเรา ไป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  น้องงู ตัวอย่างใหญ่เลยนะครับ ก็จะมีรวมงู เฮ้ย ตัวเท่านิ้ว
เป็นงู
อันนี้คืองูสามบ่องูหลามบ่อ ไม่รู้กูก็ไม่รู้เหมือนกัน
นี่ไงลูกนี่มันเหมือนเนี่ย
มีพิษอ่อนพิษรุนแรง
เห็นไหมมันเหมือนตอน
โอ้พิษอ่อน
ยาไม่ไกล
งู corn snake
จริงสิลูก ของจริงนะ
ตัวนี้จะเป็นงูอะไรอ่ะ สำรวจงูแล้วกู งูกาบหมากไหนอ่ะ อ๋อนี่อยู่นี่ อยู่ในถัง ส่วนนี้อยู่ระหว่างการฆ่าเชื้อ งูอะไรอ่ะ งูแสงอาทิตย์ ไม่เห็นมันมีแสงเลยเราก็เดินขึ้นมาในซ่องในร่อง กูจะพาเข้าเวนี้ตลอด โอ้ โล่ง เขาบอกว่างูเหลือม อ๋อโอเคอยู่ข้างใน อันนี้งูอะไร เขาบอกว่ามันคือ งูมันคือเตกูแดง ไหนอ่ะ เอ้า นอนอ้วนเชีย อะไรวะกิ้งก่า มันอ่านว่ากิ้งก่าเคราหรือกิ้งก่าเคล่า กิ้งก่าเขา The Beard Dragon ไหนวะอ๋อนี่น้องมีหนาม แค่นี้สัตว์เลื้อยคลาน
เข้าไหน
ตัวสัตว์เลื้อยคลานเรามีแค่นี้ เฮ้ย
เปิดแล้วปิดด้วยมีสัตว์อยู่แน่นอน
เขาว่างั้น ปิดก็ปิด แล้วเขาบอกเปิดแล้วปิดด้วย ก็พักขังตัวเองเข้ามาในที่ผายเป็นจูราสสิกพาร์คเลยนะ มันน่าจะเป็นโซนอะไรไอ้ Forest Asia เราเดินสวนทางแล้วปิดทางก่อน มันคือป่าเอเชีย
อุ้ย
นั่นไง
เลี้ยงผาอุ้ยกระรอก
เฮ้ยกระรอก ตัวดำเชียว ตัวอะไรอ่ะ นอนอยู่นั่นน่ะ
ไม่ดู
แต่นอนอยู่ในนี้ไม่รู้ตัวอะไร นอนอยู่ในโพรงอ๋อนางอายโอ้พี่อายจริง นอนอยู่ในกล่องสีเขียวๆน่ะนางอายขี้อาย เฮ้ยเม่น เฮ้ยโซนิก นี่เรียกว่าน้องโซนิกได้เลยไหม เฮ้ยสมเด็จเขาเจอกับเลี้ยงผา มันจะซัดหน้ากันแล้ว อ๋อนี่โอ้ น้องได้เวลากินข้าวต้องวิ่งไปกินข้าวด้วย
โอ้ยมันวิ่งแบบดีด
เออหมูเด้งมันก็หมูเด้งเลย
เออ
เอาหยุดไม่อยู่แล้ว
เจ็ดเด้ง
เด้งแข่งกับหมูเด้งแล้วเอาหยุดไม่อยู่แล้ว มันขุดดินแถวๆนั้นมันตั้งใจจะวางแผนหนีออกจากกรงป่าวะ เอาหมูเด้ง นี่ก็เด้งแข่งกับหมูเด้งแล้ว จระเข้ที่พบตามป่าดงดิบ โอ้ตัวอ้วนเจียว ชิคกี้ แค่ท่านอนมันก็เฟี้ยวจัดแล้ว นี่นอนธรรมดาไม่ได้ต้องนอนเท้าจระเข้เดี๋ยวอินเสิร์ตรูปให้ขอถ่ายแป๊บหนึ่ง
สิ่งแรกที่เราจะเจอคือ
แม่เราเจออะไร
กระทิง
เฮ้ยนกยูง
ตัวอะไร
ตัวแดง
ตัวแดง
แดงเลย
นี่ก็เจอ ที่เราเจอมันก็มี เนี่ย มีสองตัว
ขณะนี้เวลาประมาณบ่าย 2แต่ว่า น้องชายฉันมันบอกว่าจะดูเพนกวินน่ะ ไปเราก็จะเลี้ยวไปดูเพนกวินก่อนนะครับ เราจะได้เจอน้องเพนกวินหรือเปล่าไม่รู้วันนี้เราก็แวะมาแล้ว เราไปโซนสีชมพูกันมาแล้วแต่ว่า ก็ดูก็เอาไว้ดูเรื่อยๆอันนี้เป็นไรอ่ะ
ใช่นี่ไงทางเข้าไอ้นั่นไง
เอ๊ะ
ก็นี่ทางเข้า
ใช่เหรอ
สัตว์เลื้อยคลานเออ
อ๋อมันอีกทางหนึ่ง นี่มันเป็นทางเข้าสัตว์เลื้อยคลานตรงนี้ อาคารสัตว์วิทยาโอเค เฮ้ยเพนกวินเฮ้ยเพนกวินมันเดินแล้ว เพนกวินเดินอยู่ เฮ้ยพาเลทเพนกวิน สานฝันให้น้องชายครับมาดูเพนกวินเดินนะฮะ เฮ้ย มากี่โมงแล้วเนี่ย
เชิญนะเราจะนำน้องๆพี่พวกเรากลับบ้านแล้วนะครับ ท่านใดอยากจะชมในช่วงเวลาน้องได้กลับบ้านเชิญนะครับ รอบนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับน้องที่ทุกท่านนะครับที่มาชมนะครับกับกิจกรรมพาเหรดเพลงของเราในรอบเวลา 14 นาฬิกานั่นเองนะครับรอบสุดท้าย
มาถึงจบแล้ว
มาถึงจบพอดี
รอบเวลา 15 นาฬิกา 30 นาทีนะครับยังมีให้ชมกันอีกหนึ่งรอบนะครับ สนใจเชิญได้เลยนะครับ
เพนกวินจักรพรรดิ มันจักรพรรดิอะไรดูจากสภาพเนี่ยเพนกวินอ้วนแล้วเนี่ย เออดูมันอ้วนอ้วน สายอีกตัวหนึ่งก็สายหมอบ ลิงขโมย
เฮ้ยนกแก้ว
นี่แหละอยากได้ตัวนั้นอ่ะ
เฮ้ย
โอ้เป็นแสน
ไม่หยิบไปเลย
scarlet ป่าวะ scarlet หรือ green wing ดูก่อน อันนี้คือ scarlet macaw โอเคเป็นแสน ส่วนตัวแล้วเป็นนกที่เราชอบ แต่เราชอบ green wing แต่เราชอบนกไซส์นี้ โอ้ยนี่มันตัวกินมด เดินมาซะตกใจเลยเมื่อกี้กู เดินมาเดินจังหวะมันเดินมาโอ้ตกใจอย่างเงี้ย ข้างห้าสี
เออ
พิสูจน์
ครบครบครบ
เขาบอกว่ามีอะไร เทาน้ำตาลขาว
เนื้อ
เนื้อแดง ครบจริงแหละเออยอมกูยอมตัวเนี้ยขอยอม มีเขาบอกมีนิทรรศการด้านใน
ใช่ปะ อ๋อถือว่าเพราะเราเดินมาทางนี้
อ๋อนิทรรศการด้านใน
เทศกาลอะไร
ไม่รู้ เฮ้ยนี่บ่ออะไรอ่ะ นี่บ่ออะไรอีกอะ
ไม่น่าจะดี
กรงนกเหรอ
ไม่ได้เราเข้ามาทางไหนเนี่ย
ชื่อโอ้นี่ แล้วเราเดินเข้าไปก็จะเป็นสวนน้ำตกเข้าไปตรงนี้ก็จะเป็นเขาวงกตมรณะ
เออ
กูช่างจินตนาการเหลือเกิน พูดกันตามตรงเลยนะถามว่าสนุกไหมสนุกวันนี้สนุก สนุกที่ มันไปทั่ววันนี้มันไปทั่ว ไปเดี๋ยวเราก็ ไปนั่งเล่นชิวๆกันดีกว่า โอ้ย
อันนี้เราอยู่ที่ไหน
สะพานชลมาศวิถี แล้วก็นี่คือความพิเรนนะครับ แวะถ่ายรูป โอ้ สะพานชลมาศวิถี เดี๋ยวเรามีช่างภาพ ถึงแล้วสถานตากอากาศบางปูนะครับ ด้วยความที่ว่าเรามาเราเห็นมีคนลงรูปนกนางนวล ซึ่งเราคิดว่ามันน่าจะมาแล้ว
น่าจะมาดูนก
หวังว่ามันน่าจะมาแล้วนะ แค่ขยุมหนึ่งก็ยังดี
ตอนแรกจะมาดูพระอาทิตย์ตก
ได้ดู นี่โฮไลซอน
แต่ดู เมฆ
ได้ดูแสงโฮไลซอนด้วย ตรงนู้นมันก็จะเดินเห็นปะมันเดินอ้อมไปมันมีนี่อยู่ด้วยฝั่งนู้น
เฮ้ยอยากเดินอ่ะ อยากไปอยู่ตรงนู้นจัง
พี่ลืมต่อไอ้เนี่ยต่อที่จับขาอย่างเงี้ย แต่ไม่เป็นไร เอาละ มีของเล่นให้เล่นอีกแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาให้อาหาร นกนางนวล ไม่ใช่เราจะล่อนกนางนวลมากินเพื่อเอารูปภาพ กลับบ้าน ก็เรียบร้อยครับค่าใช้จ่ายวันนี้เราก็ค่อยมาคิดกันอีกที ว่าวันนี้ใช้จ่ายค่าน้ำมันไปเท่าไหร่เสียประมาณเท่าไหร่ ค่าเข้าเขาใหญ่ค่าใช้จ่ายของทริปเราวันนี้ก็เป็นทริปที่เรียกว่าทริปพี่น้องสบายๆก็ ใช้คำว่าใช้เวลาครอบครัว2คนกับพี่น้อง2คนนะฮะ เป็นการพักผ่อนที่ดี ก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่า คนเรามันก็ต้องมีการพักผ่อนกันบ้างเที่ยวกันบ้างเจอกันใหม่หลังจากที่ คิดทริปออกนะเพราะตอนนี้คิดไม่ออกว่าจะไปไหน ก็อาจจะดูก่อนว่าจะไปอุทยานอะไรหรือว่าจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวช่วงไหนเพราะว่าวันนี้ตั้งใจว่าจะมาดูไอ้หมูเด้งแต่มันไม่เด้งเลย ไปเจอตัวอื่นเด้งแทนถือว่าก็เป็นอะไรที่สนุกดีและก็เป็นอะไรที่ เหนือความคาดหมาย ตัวตึงนะแต่พูดตรงๆว่าอยากเจอหมีขอแต่ไม่ได้เจอไม่รู้อยู่ตรงไหนเหมือนกัน <laughs> ก็ไม่ได้หาก็เดินทั่วกันไป สำหรับวันนี้ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ฝากช่อง NorNoom Diary ไว้ในดวงใจสำหรับสายขับมอเตอร์ไซค์ท่องเที่ยวแล้วก็ vlog travel vlogger คนหนึ่งด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็เจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้เราสองคนก็ บ๊ายบายนะครับ